ถ้านายไม่รังเกียจจะขอเวลานายสักครู่หนึ่ง เพื่อเชิญชวนนายให้ได้เห็นการทำงานที่มีคุณภาพ ในหอแห่งความตายแห่งนี้มันเหมือนว่านายจะได้เป็นโอเป็นโอ ความรู้สึกของเราคนเดียวที่น่าจะได้โดน เราอยากให้ผู้ชมทั้งหลายของเราจะได้โหวตมีที่นั่งแถวหน้าให้แล้วเราอยากให้นายเป็นส่วนหนึ่งของโชว์โอ้โอ้โอ้
นี่คือที่แห่งความมืดที่ความลับได้ซ่อนเอาไว้ เราจะบีบความเจ็บปวดให้มันออกมาจากข้างใน โว้โอแสงบนเวที โว้โอความกลัวที่เต็มเปี่ยม นี่คือที่แห่งความมืดที่ความลับได้ซ่อนเอาไว้ เราจะบีบความเจ็บปวดให้มันออกมาจากข้างใน โว้โอแสงบนเวที ความกลัวที่เต็มเปี่ยม
The show must go on เราจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้นแม้ไม่มีชีพจรแห่งจิตวิญญาณนี่คือความกลัวนายจะเคยถึงความสิ้นหวัง แต่ถ้ามันจะช่วยให้นายทำตัวแปร และมันจะเข้าไปอยู่ในมังเง คนลายมันจะตามไปตามเกณฑ์ In the circle of the In the circle of the In the circle of the dead ดีที่นายยังเหลือเวลาอยู่แต่นายต้องดูนี่
เวที โว้โอความกลัวที่เต็มเปี่ยม นี่คือที่แห่งความมืดที่ความลับได้ซ่อนเอาไว้ เราจะบีบความเจ็บปวดให้มันออกมาจากข้างใน โว้โอแสงบนเวที ความกลัวที่เต็มเปี่ยม
The show must go on เราจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้นแม้ไม่มีชีพจรแห่งจิตวิญญาณนี่คือความกลัวนายจะเคยถึงความสิ้นหวัง แต่ถ้ามันจะช่วยให้นายทำตัวแปร แล้วมันจะเข้าไปอยู่ในมังเง วันลายมันจะเป็นไปตามเกณฑ์ In the circus of the In the circle of the In the circus of the day.
มันคือความกลัวที่อยู่ทางชีวิตรู้เลยว่านายไม่มีทางเลือกในขณะที่นายเหนื่อย
แกอยู่บนเวที
นายวิ่งได้ นายสอนได้ความหนาวเย็นที่อยู่ในมือแกคือข้อมูลของคนเป็น
ไม่มีทางหนี
มันเป็นที่ที่ลึกมากๆที่นายต้องโดดลงไป ดังนั้นนายควรจะมีความสุขก่อนที่นายจะอยู่ในโลง ไม่เอาหน้ามันเป็นสิ่งที่นายควรจะได้อยู่ มันจะจบเร็วๆนี้แต่ไม่ได้แค่ดู In the circus of the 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 ในสวนสัตว์ของเธอ แล้วมันจะเข้าไปอยู่ในไหม บันไลมันจะเป็นไปตามเกณฑ์ In